นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันญิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตา ริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญะเขตังโลกัสสาติ ภหุงสาธมปินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลัง อุติตโคลจเสนมาลังทานาติธรรมวิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาลาติเลกมปิยุติตสัพพลัตติงโคลัมปนาลวกมักขมทัตทยักขังขันตีสุทันตวิจินาจิตวามุนินโทตันเต ชะสาภวตุเมชยมังคลานินาลาคิลิงกจวลัง อติมัตตภูตังทาวักขิจักขมัสนีวัตุทา รุนันทังเมตัมปุเตกวิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิอุกิตกักขมติหัตถตุทาลุนันทังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิติปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกัตตวานกัตทมุทลังอิวคัปพินิยาจินจายตุตวจนัง ชนกายชยกายมัจเฉนะสันเตนะโสมวิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกตวา ทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุจคังวิภูตังมหิติง ปุตเตนะเถระพุจเกนะตมาปยันโตอิตุปเทสวิจินาจิตวามุนินโทตันเต ตสาภวตุเมชยมังคลานิทุกขาหติติพุจเกนะตุทัตถหัตถังธัมมังวิสุทธิจุติมิตติปกาพิธานังญาณาคเทนวิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาถายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตวาตานิโมขังสุขัง อติกมายนโลทปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายตัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเมชยมังพลังชยันโตโพธิยามูเลตกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยตุชยมังคะเลอปลาติตปัลลังเกสีเสปัตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังหัคคปัตโตพโมตติสุนักขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุหุจิตังสุกโนสุมหุโตจตุยิทังพระมจาริรุปตากินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังมณิจิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตเตปทากิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเว ภาพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเม ทานะปรมิสัมปันโนทานะอุปปรมิสัมปันโนทานะปรมัตถปรมิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปรมิสัมปันโนทิปิโตภควาศีละปรมีสัมปันโนศีละอุปปรมีสัมปันโนศีละปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนทิปิโตภควาเนกัมมะปรมีสัมปันโนเนกัมมะอุปปรมีสัมปันโนเนกัมมะปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนทิปิโตภควาปัญญาปรมีสัมปันโนปัญญาอุปปรมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปรมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนทิปิโตภควาวิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนทิปิโตภควา ขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติ ปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโตภควา อุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบก อุเบกขา อุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโตภควาสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตา อุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโตภควาอธิฐานะปารมีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโตภควาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโตภควาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโตภควา ทาตะปารมีสัมปันโน ทาตะปารมีสัมปันโนตาตะอุปปารมีสัมปันโนตาตะปรมัตถปารมีสัมปันโนตะ เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโตภควาพุทธังสรณัง คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินามามิหังสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสา ธุ สาธุ พุทธกโมละเพพุทธังธนกโมละเพธนังอติกายเยกายะยายะเทวนังปิยตังตตวายติปิโสภควายมะราชาโนทเวตุโนมานะสุขังอลังสุปโตนะโมพุทธายะชยาตนกตาพุทธาเจตวามาลังตัวนังจตุตัจจาตพัง ลาตังเยปิวินตุนลาตภาตันังคลาติโยพุทธาทวีสตินายกาทัพเพปฏิทิตาไมหังมัตเกเตมนิตราติเตปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆวริโตไมหังอุเรตัพพคุณากโรหัตเยเมอนุรุโธราลีปุโตตทักขิเนโกตัญโยปฏิภาคโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหัง อาตุงอนันตลาหุโลกตโปตมหานาโมปาตุงวามาโตตะเก เกตโตปฏิภาคมิงสุริโยอปปังกโลนิสิโนจริสมโนโตวิโตมุนิพงโวกุมารกตโวเทโลเมติจิตวาตโก โตไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาติคุณากโร ปุณโนอังคุมาโลจาอุปาลีนันทสีวลีเทลาปัญจอิเมจาตา นลาเตจิรกามมะเตตาติติมหาเทลาวิจิตาจินตาวกา เอเตติติมหาเทลาวิจิตาจิน มหาเทลาจิตวันโตจิ เทตาติติมหาเทลาวิจิตา วิจิตาจินตาวกาเอเตติติมหาเทลาจิตวันโตชิโนรสาชลันตาเทระเจเจนะอังกมังเกตุสันติตารัตนังปรโตอาติทักขิเนเมตตาตุตกัง ทชักขังปัจโตอาติวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมลปริตัญจาอาตานาติยตุตกัง อากเตชตนังอาติเตสาปะกาลสันติตาตินานาวลทังยุตาตัตตปากาลลังคตาวาตาปิตาติสัญชาตาภายราชัตตุปตวา อเตตาวิริยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัตโตเมตกิเจนะตตาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชละมัชฌัมหิเวรันตังหิตเร ตถาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปริสาสภายเจวะมันโตสุคุโตตุระโขชินานุภาเวนะชิตุปตโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัตธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเลติ โพจังโค โพจังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถา โพชฌงค์เจ็ดประการคือสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิริยะสัมโพชฌงค์วิริยังปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเร วิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธุเปกขาโพชฌังคาสมาธิสัมโพชฌงค์และเบกขาสัมโพชฌงค์สัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาธัมมทักขาตาเจ็ดประการเหล่านี้เป็นธรรมอันพระมุนีเจ้าผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวงตรัสไว้ชอบแล้วภาวิตาพหุลีกตา อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วสังวัตตันติอาภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยา ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพานเอเตนะตัจจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุตุปตาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อ ตลอดกาลทุกเมื่อ เอกสมิงสมเยนาโถโมคคลานันจากกัตปังคิลาเนทุกเตทิตวาในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้าทอดพระเนตรเห็นพระโมคคัลลานะและพระมหากัสสปะเป็นไข้ได้รับความลำบาก โพชฌังเคตัตตะเทตยิ จึงทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการให้ท่านทั้งสองฟังเตตตังอภินันทิตวาท่านทั้งสองนั้นชื่นชมยินดียิ่งซึ่งโพชฌงค์ธรรมโลกามุจจิงสุตังคเนโลกก็หายได้ในบัดดลเอเตนะสัจวัตเถนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุตุปตาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเอกตาธรรมราชาปิเพรัญเยนาภิปีลิโตในครั้งหนึ่งองค์พระธรรมราชาเองพระพุทธเจ้า ทรงประชวรเป็นไข้หนักจุนทัตเถเรนะตันเยวะพนาเปตวานะ สาทลังรับสั่งให้พระจุนทเถระกล่าวโพชฌงค์นั้นนั่นแลถวายโดยเคารพสัมโมทิตวาจาปาทาธรรมหาวุฒาติฐานโส ก็ทรงบันเทิงพระฤทัยหายจากพระประชวรนั้นได้โดยพลันเอเตนะตัจจวัตเถนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุตปทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อปหินาเตจาปาทา ตินนันนำปีมเหตินางก็พาทั้งหลายนั้นของพระผู้ทรงคุณอันยิ่งใหญ่ ทั้งสามองค์นั้นหายแล้วไม่กลับเป็นอีกมคาตกิเลสาวะ ปฏิปทานุปติธรรมทัง ปตานุปติธรรมทัง มคาหตกิเลสาวะปัตตานุปติธรรมตังดุจดังกิเลสถูกอริยมรรคกำจัดเสียแล้วถึง ซึ่งความไม่เกิดอีกเป็นธรรมดาเอเตนะสัจวัตเถนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุตุปตา ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อภวตุตาปมังกลังลักขันตุตาปเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเมภวตุตาปมังกลัง ลักขันตุตาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเมภวตุตาปมังกลังลักขันตุตาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต สาธุ ขอมงคลทั้งปวงจงมีขอเทวดาทั้งปวงจงคุ้มครองด้วยอานุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าในกาลทุกเมื่อเทอญ อหังสุขิโตโหมิขอข้าพเจ้าจงมีความสุขอหังนิทุโขโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอหังอภยาปโชโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอหังอนีโกโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหรามิขอข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มี อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีฆาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุ อีทางเมมาตาตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อีทาง เม อีทางเมคูรูปจายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุคูรูปจายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูปัชฌาจารย์ของข้าพเจ้าขอครูปัชฌาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อีทางสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพะ เปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอเปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขสาธุ สาธุสาธุ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย และสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งรวมทั้ง เจ้ากรรมรวม ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ครู เทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย และ เอ่อและขอและ สหธรรมิกทั้งหลายรวมทั้งแฟนคลับทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ขอจงมีความขอขอได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงขอจงมาอนุโมทนาจงมีความสุขโดยทั่วกันขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยังข้าพเจ้าให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเทอญสาธุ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 